โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust แล้ววันนี้ผมก็จะมาเรียกว่าเป็นการแนะนำสำหรับคนที่ต้องการที่จะฝึกการยิงปืนในเกม Rust ดีกว่านะครับ อันนี้เป็น Rust สาระแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเกม Rust เนี่ยมันจะมีเซิร์ฟที่เอาไว้ฝึกการยิงปืนด้วยนะครับ ก็ นานเลยนะกว่าจะรู้นะครับ กว่าจะเข้าถึงขั้นที่แบบว่าไปฝึกยิงได้เนี่ยก็ใช้เวลาผมว่าน่าจะหลายปีนะกว่าผมจะรู้ว่ามันมีเซิร์ฟนี้อยู่นะครับผมก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะทำคลิปนี้นะครับให้กับผู้เล่นใหม่เลยครับจะได้ไม่ต้องรอนานเหมือนผมในสมัยก่อนนะครับจะได้มีเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ฝึกยิงปืนเลยนะครับแล้วก็ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าเมาส์ต่างๆด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นเกม Rust ที่ต้องการที่จะเพิ่ม skill การยิงปืนนะครับโอเคขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Play Game นะครับผมแล้วก็มาที่ Modded นะครับตรงนี้นะฮะเซิร์ฟที่ผมใช้ฝึกซ้อมประจำเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 เซิร์ฟนะครับแต่ที่เข้าหลักๆเลยก็จะเป็นเซิร์ฟนี้นะฮะพิมพ์ชื่อตามผมเลยนะครับ UKN นะครับ UKN นะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วนะครับนี่อันนี้นะฮะ UKN AU Training นะครับอันนี้นะมันจะมีหลายหลายอันมากเลยนะครับมี Sandbox ด้วยแต่เราให้เข้าเป็นTraining นะครับอันนี้ โอเคนะครับพอเราเข้ามาสู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยมันจะมีห้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับห้องที่เราจะเข้าเนี่ยมีอยู่2ห้องเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไป น่าจะเป็นห้องนี้ปะ อันนี้นะครับให้มาตรงนี้นะครับให้มันมาเจอห้องที่เขียนว่า Aimbot แล้วก็ Target นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังคุมปืนไม่ค่อยได้เลยนะครับหรือเริ่มต้นในการฝึกยิงปืนนะครับให้ไปที่ห้อง Target ก่อนนะครับคือห้องทางฝั่งขวามือผมตรงนี้นะฮะนี่ไปห้องนี้ก่อนนะครับผม แล้วมันก็จะมีอยู่2แบบนะครับมีแบบ default แล้วก็ flat range นะครับให้เราไปที่ default ก่อนนะครับ โอเคพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่สนาม ฝึกซ้อมยิงปืนนะครับผม แล้วก็จะมี trick บอกคนดูนิดนึงนะครับคืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะใช่นะ ตอนที่เริ่มต้นมาในการฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะให้ถุงมือ tactical มานะครับผมแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนเป็นถุงมืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ tactical นะครับเพราะว่าถุงมือ tactical เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย control ปืนได้ดีขึ้นคนดูอาจจะงงว่าแล้วมันไม่ดีหรอพี่ที่เราจะใส่ถุงมือ tactical ในการฝึกซ้อมไอ้ฝึกซ้อมมันก็ฝึกซ้อมได้ครับแต่ว่าในสถานการณ์จริงอ่ะผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใส่ถุงมือตัวนี้ก็ได้มันจะทำให้เราเนี่ย ยิงเก่งใน combat นะครับแต่พอไปเล่นในสถานการณ์จริงเราอาจจะไม่ได้ยิงแบบเหมือนใน combat ก็ได้นะฮะให้แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนก็กด Tab ขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์มาตรงนี้ มันจะมีคำว่า leather กับ road size นะครับเปลี่ยนเป็นถุงมือหนังก็ได้นี่ โอเค และในส่วนต่อมานะครับก็คือการตั้งค่าเมาส์นั่นเองนะครับผมเคยทำคลิปสั้นสอนตั้งค่าเมาส์ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมจะสอนทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันให้มาที่ Option นะครับผม Option แล้วก็มาที่ Control นะครับสิ่งที่เราจะต้องปรับเนี่ยมีอยู่2 Option นะครับก็คือมี Mouse Sensitive ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ 1 แล้วก็มี Aiming Mouse Sensitive Mouse sensitive เนี่ยก็จะเป็นการหมุน แบบนี้นะครับ และในส่วน aiming mouse sensitive เนี่ยก็คือการเล็งนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เมาส์แบบนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดู นี่เอาไว้1เลย ผมหันปกติแบบนี้นะครับ เมาส์ก็ยังเร็วปกตินะครับ เดี๋ยวพอเราเล็งเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นความช้าไหมฮะ <laughs> อันนี้คือเมาส์ aiming sensitive 1 นะครับ มันก็จะหนืดมากนะครับ ผมปรับไว้ประมาณ 0.6 นะฮะ ใครจะตั้งตามผมก็ได้นะครับ หรือจะตั้งเมาส์เร็วเมาส์ช้าก็แล้วแต่นะครับ คือมันแล้วแต่ความถนัดนะครับ ถ้าเราชอบเมาส์เร็ว เราก็ตั้งเมาส์เร็วได้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปเรา control ไม่ปืนไม่อยู่ ก็ตั้งเมาส์ช้าแบบผมก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ มาว่ากันต่อนะครับว่าทำไมผมถึงให้ คนที่กำลังฝึกยิงปืน หรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยให้เข้ามาที่ห้อง Target แล้วก็เป็น Default ก่อนนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับก็คือเวลาที่เรา ไปเล่นในสถานการณ์จริงเนี่ยเราไม่ได้เจอเป้าหมายที่มันยืนนิ่งแบบในสนามฝึกยิงปืนนะครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมปืนได้นั่นเองนะครับผมเราอาจจะยิงโดนบ้างแหละ แต่มันเหมือนยังไงอะเรารู้สึกว่าเรายิงไม่เก่งพอนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มาฝึกการ control ปืนนะครับผม อันนี้ผมกล้าพูดเลย เรายังไม่ได้มาฝึกการ control ปืนนะครับ เราเลยยิงแบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับผม แต่ถ้าวันไหนเราเข้ามาฝึก combat แล้วเราฝึกการ control ปืนแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าการยิงปืนของทุกคนเนี่ยจะพัฒนาแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองมากับตัวนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้สายยิงนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนสายยิงเลย ถ้าใครดูผมเล่น Rust สมัยก่อน ผมแม่งฟาร์มอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็เริ่มมาฝึกยิงปืนเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ส่วนข้อ 2 เลยนะครับ ข้อ 2 ที่เราต้องมาฝึกในห้องนี้ก่อนเนี่ย ก็อยากจะ ปูพื้นฐานการยิงปืนของผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อยากจะลองปืนนู่นปืนนี่นะครับ เพราะว่าในห้องนี้เนี่ยมันมีปืนทุกอย่างในเกม Rust เลยนะครับ ใครอยากลองแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนที่ให้เข้ามาในห้อง Target นะฮะ เริ่มลองยิงปืนกันก่อนเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบ ยังยิงในระยะไกลไม่ได้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เดินไปเลยนะฮะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เราเดินไปตรงนี้ก็ได้นะฮะเดินไปแบบสุดสุดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ลองฝึกยิงดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเราเนี่ยยิงได้แบบดีหรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถเช็คได้นะครับ โดยการกดไปที่ pattern hub ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี pattern ของปืนนั้นขึ้นมาทางขวาเห็นไหม สมมติว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เราจะยิงได้ระดับแบบ advance อะไรแบบนี้นะฮะเนี่ยสมมติเรายิง อันนี้ยิงแบบผู้เล่นใหม่นะ อาจจะยิงไม่ได้โดนเป้ามาก โอเค พอเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะไปถึงในระดับที่มันสูงกว่าเดิมได้แน่นอนนะครับผมอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในระดับประมาณ monster นะครับ โอเค monster กับ God นะครับ มันจะมีอยู่ อันดับบนก็จะเป็น Skipper นะครับ Skipper นี่คือเหมือนยิงเหมือนโปรนะครับ แล้วก็มี God ก็คือเทพเจ้าแล้วก็จะเป็น monster ก็คือระดับปีศาจแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผม3อันดับแรกก็จะมี Skip God แล้วก็ monster นะครับ อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับประเมินตัวเองนะว่าเราอยู่ในระดับไหนแล้วนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้แหละ monster กับ God นะครับ แล้วส่วนใครที่แบบยิงแบบว่า ศูนย์เล็งปกติไม่ได้ก็ใส่ holo ยิงก็ได้นะครับ เหมือนผมเนี่ยผมชอบใส่ holo ยิงมากกว่า มันรู้สึกยิงง่ายขึ้น ประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับการฝึกยิงนะครับผม แล้วใน step ต่อมานะครับผมอันนี้อยากจะ แนะนำผู้เล่น Rust นะครับ ผู้เล่น Rust ที่กำลังฝึกยิงโดยเฉพาะเลยนะครับผมคือปกติทุกคนอาจจะถูกสอนมาให้นั่งยิงแบบนี้นะฮะผมก็เคยถูกสอนมาแบบนั้นนะครับ คือเราต้องนั่งยิงแล้วก็เราห้ามขยับใช่ไหม มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยเพราะว่ามันจะนิ่งใช่ไหมครับผมแต่ว่าที่ผมไปเจอมานะครับผู้เล่น Rust ที่มัน expert ขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแล้วนะครับแม่งจะโยกนะครับผมมันจะโยกแบบนี้นะฮะเดี๋ยวดู มันจะทำให้เรารู้สึกไงฮะเราจะถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย เราก็ต้องอาจจะ หมุนเมาส์อย่างเงี้ยตามมันนะครับอาจจะไม่โดนมันเลยนะครับแต่ที่เหลือแม่งโดนเรานะครับเพราะว่าเรานั่งนิ่งนะครับสมมติว่าไอ้หมอนนั่นน่ะนั่งยิงผมแบบนิ่งๆนะครับแต่ดูนะ เนี่ยแล้วมันสเปรย์กลับมา ไม่โดนผมเลยแต่ว่าผมโดนมันรัวๆมันก็จะตายก่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือ step ที่มัน expert ขึ้นไปนะครับมันจะมี expert กว่านี้ก็คือการยืนยิงนะครับการยืนยิงในเกม Rust เนี่ยสมัยนี้ทำได้ยากมากนะครับใน recoil ใหม่นะแต่ว่าถ้าเป็น recoil ในสมัยก่อนเนี่ยคือมันเหมือนกับตอนนั่งยิงเลยนะครับเพียงแค่เรายืนอยู่กับที่นะฮะแต่ในสมัยนี้เนี่ยคือยืนยิงเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เนี่ยมันจะ recoil มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผม แต่นี้ผมฝึกมานะครับก็อาจจะ ดีขึ้นกว่าคนที่ยังไม่ได้ฝึกนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึกยิงในห้อง Target นะครับผมส่วนในห้องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นห้องแฟลชนะครับ ห้องนี้ก็จะ ฝึกระยะนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากฝึกในระยะไหนนะครับ ระยะเริ่มต้นก็คือ25 เมตรนะครับระยะใกล้สุดนะฮะแล้วก็จะมีถึง200 เมตรเลยนะครับ โอเคเรียกว่าเป็นห้องฝึกการยิงระยะไกลดีกว่าห้องนี้นะฮะ คือระยะ200 เมตรนี่ก็คือยิงแทบจะไม่โดนแล้วนะครับเพราะว่าตัวแม่งโคตรเล็ก มันไกลเกินนะครับ อันนี้ไม่ต้องระดับ พวกซองซีเท็ดดี้ยิงอ่ะนะฮะ ระดับพวกเราแม่งสัก125 เมตรก็พอแล้ว <laughs> ระดับตาคนแก่ โอเค สำหรับห้อง Target เนี่ยก็จะมีอยู่แค่2ห้องที่ผมได้บอกไปนะครับส่วน อีกอันหนึ่งก็คือ Aimbot นะครับเดี๋ยวพาไปดู Aimbot เนี่ยก็จะเป็น วิธีการออกจากห้องเมื่อกี้กดทับ L หรือว่ากด leave ก็ได้นะครับมันจะมี leave ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ถ้าเราอยู่ในห้องนะโอเค เดี๋ยวไปอีกห้องหนึ่งนะครับโอเคนะครับห้อง Aimbot เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่คุมปืนได้แล้วนะครับสามารถที่จะยิงปืนที่เราฝึกเนี่ยได้ดีขึ้นแล้วนะครับให้เรามา ห้อง Aimbot นะครับแล้วไปที่ แฟลตตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะมาพล็อกตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ไปแฟลตอันนี้ดีกว่า โอเค ก็จะเปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยมาโรมมิ่งนะครับเราอาจจะเจอผู้เล่นที่กำลังเดินฟาร์มหรืออะไรแบบนี้อยู่ก็ให้มาฝึกในห้องนี้อารมณ์มันง่ายเรียกห้องนี้ว่าฝึกการยิงแบบเป้าที่มันเคลื่อนที่อ่ะ เนี่ย พวกที่มันเดินอยู่อะไรเงี้ย เราก็มาฝึกในห้องนี้ได้ โอเคถ้าใครไม่อยากให้ bot ตายก็กด bot damage ตรงนี้นะครับ bot มันก็จะไม่ตายนะ เนี่ยมาฝึก พอเราคุมปืนได้แล้วก็ฝึกห้องนี้นะครับยิงเป้าเคลื่อนไหวไปบ่อยๆแล้วเราก็จะยิงเก่งแน่นอนผมบอกเลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับผมและนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อสอนผู้เล่น ใหม่นะครับที่กำลังเล่น Rust แล้วก็อยากฝึกยิงปืนด้วยหรืออาจจะเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่แล้วแต่ยังยิงปืนไม่ได้โหดมากก็ให้มาฝึกตามที่ผมเนี่ยแนะนำไปนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ตารางฝึกของผมแล้วกันที่ผมมาฝึกนะครับผมก็จะเริ่มไปฝึกจากห้อง Target ก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นผมก็จะมาห้อง Aimbot ก็คือห้องนี้นะครับผมฝึกวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับบอกเลยว่ามันพัฒนาแน่นอนนะครับพัฒนาจริงๆนะถ้าเราฝึกแบบมีกำลังใจแบบตั้งใจฝึกนะครับ เราอยากยิงเก่งแบบไหนเรา เอาอันนั้นเป็นแรงผลักดันนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราสำเร็จได้นะครับ บอกเลยว่ามันจะยิงดีกว่าเดิมแน่นอน ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนจะยิงปืนเก่งแน่นอน ถ้าทุกคนทำตามที่ผมได้ลองฝึกนะครับ หรือใครมีวิธีฝึกที่มันดีกว่านี้ก็มาแชร์กันได้นะครับผม โอเค ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิป Rust สาระครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็กดแชร์ไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม